สวัสดีครับ ในวิดีโอฉบับนี้นะครับ เราก็จะเริ่มมาทำการวิเคราะห์ความดันนะครับ หรือ pressure นะครับที่มีการกระจายตัวกันใน fluid ที่หยุดนิ่งนะครับ อยากให้ลองจินตนาการแบบนี้นะครับว่าสมมติว่าเราพิจารณา เป็นอากาศก็ดีหรือเป็นน้ำก็ได้นะครับ เป็นแก๊สสักอย่างหนึ่งหรือเป็น liquid เช่นในที่นี้สมมติผมพิจารณา liquid นะครับ liquid นี้สมมุติให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ทั้งมวลก้อนน้ำนะครับ แล้วผมก็อยากรู้ว่า คือ v เท่ากับ0นะครับ v เท่ากับ0แล้วผมก็อยากรู้ว่าการกระจายตัวของแรงของ pressure เป็นอย่างไร ผมก็ตัดนะครับ จริงๆแล้วตัดสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ แต่ผมตัดมวลเล็กๆ สามเหลี่ยมมาก้อนหนึ่ง สามเหลี่ยม นะครับ ตัดชิ้นนี้เนี่ยมาพิจารณาก้อนเล็กๆ สามเหลี่ยมก้อนนี้ขึ้นมานะครับ ว่าสามเหลี่ยมก้อนเล็กๆก้อนนี้มีการกระจายตัวของ pressure และแรงอย่างไรนะครับ ผมก็จะได้มาเป็นรูปนี้นะครับออกมาเป็นรูปนี้ ในภาพนี้ครับ ในภาพนี้ นี่คือสามเหลี่ยมที่ว่านะครับ แกนนี้นี่เรียกว่าแกน z แกน x นะครับ ดูรูปไปกับผมนะครับ แกนนี้เรียกว่าแกน x แกนนี้เรียกว่าแกน z นะครับ แกน z นะครับ ชิ้นสามเหลี่ยมชิ้นนี้นี่ คือก้อนน้ำที่ผมหยิบมาดู สมมุติให้เป็นก้อนเล็กๆนะครับ ความยาวของก้อนน้ำก้อนนี้ในฝั่งนี้ก็คือเดลต้า z นะครับเดลต้า z นะ ความยาวของก้อนน้ำฝั่งนี้ เรียกว่าเดลต้า x ความยาวของน้ำฝั่งนี้คือเดลต้า s ลึกลงไปในกระดาษเท่ากับ b นะครับ ถ้าวาดออกมาเป็นภาพก็อาจจะได้ภาพประมาณแบบนี้ครับ ได้มาเป็นภาพประมาณแบบนี้ เป็นว่าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่อันหนึ่ง นะครับ หน้านี้นี่ยาวเดลต้า x คือบางทีปากกาผมเวลาเขียนอะไรเล็กๆมันจะรับไม่ได้ ด้านนี้ยาวเดลต้า x ด้านนี้ยาวเดลต้า z ฝั่งนี้ยาวเดลต้า s นะครับ แล้วก็กลายเป็นแท่งลงมาอย่างนี้ ทั้งหมดนี้สูง b สูง b และสูง b นะครับ อันนี้บนไอ้ก้อนที่ว่านี้นี่ครับ บนหน้านี้ซึ่งจริงๆแล้วอยู่บนแกน z นะครับ แต่มันเป็นแรงดันที่ชี้ไปในทิศ x เราก็เลยเรียกมันว่าความดัน px บนหน้านี้ซึ่งจริงๆแล้วอยู่บนหน้า x นะครับแต่เนื่องจากมันชี้ไปในทิศ z เราก็เลยเรียกว่า pz นะครับ pz นะครับบนหน้านี้นะครับเป็นหน้าเอียง เราก็กำหนดให้มีความดันตัวหนึ่งเรียกว่า pn ให้สังเกตว่า pn px และ pz นะครับกระทำตั้งฉากกับผิวหน้าทำไมต้องกระทำตั้งฉากเท่านั้นครับนักศึกษาเพราะว่าถ้ามันกระทำไม่ตั้งฉากมันจะทำให้เกิดแรงเชียร์ถ้าเกิดแรงเชียร์ fluid ก็จะเคลื่อนที่ก็จะขัดต่อตอนแรกเพราะว่าตอนแรกเราบอกไว้เลยว่า fluid เราหยุดนิ่งอยู่กับที่เพราะฉะนั้นถ้า fluid หยุดนิ่งอยู่กับที่แรงกระทำจึงกระทำได้เฉพาะในทิศตั้งฉากเท่านั้น นะครับ เมื่อเป็นทิศตั้งฉากเนื่องจาก fluid ชิ้นที่หยิบมาเราตัดมาเป็นมุมเซตาตรงนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมเซตาเมื่อเทียบกับแนวดิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแรงที่กระทำเนื่องจากความดันก็จะมีแรงเนื่องจาก PN แรงเนื่องจาก PX และแรงเนื่องจาก PZ นะครับมีแรงอะไรอีกไหมครับ มีแรงเนื่องจาก น้ำหนักอีกตัวหนึ่งนะครับน้ำหนัก ซึ่งน้ำหนักดังกล่าวนะครับก็ เนื่องจากเป็นน้ำหนักตัวเล็กๆนะครับเป็นน้ำหนักตัวเล็กๆเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราก็ให้เป็น dW นะครับ dW นี่ก็มีค่าเท่ากับอย่างที่เราเคยพูดกันก็คือ mg แต่เนื่องจาก m ในที่นี้เป็น m เล็กๆมันก็เลยกลายเป็น g คูณกันกับ dm นะครับ g คูณกันกับ dm อันนี้ m เรารู้อยู่แล้วมันคือ rho คูณกับ volume นะครับเพราะมันก็จะเป็น g ถ้าเราคิดให้ rho เป็นค่าคงที่ก็จะเป็น volume เล็กๆนะครับก็จะเป็น g rho d volume นะครับคราวนี้ volume หายังไงครับหายังไง เราก็บอกว่า volume ก็เป็นพอทอหน้าตัด คูณกันกับความสูง ทำไมต้องเป็นพอทอหน้าตัดก็ถ้าดูตามภาพนี้ครับถ้าดูตามภาพนี้พอทอหน้าตัดก็คือหน้านี้นะครับหน้าที่เป็นหน้าสามเหลี่ยมมุมฉาก คูณกับความสูงก็คือ b เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็เป็นเศษ1/2คูณเดลต้า x คูณกันกับเดลต้า z ดังนั้นนะครับ dw ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ g หรืออาจจะสลับก็ได้เอาเป็น rho คูณกับ g นะครับคูณด้วยเศษ1/2เดลต้า x เดลต้า z และ b นะครับนั่นจึงเป็นที่มาของสมการที่แสดงลงไปในนี้ว่า dw มีค่าเท่ากับ rho g เศษ1/2 b delta x delta z นะครับ ก็จะมีอยู่4แรงนะครับคือแรงเนื่องจากน้ำหนักและแรงเนื่องจากความดันอีก3ตัวนี้กระทำอยู่ การที่ fluid หยุดนิ่งได้ แสดงว่าเกิด equilibrium ก็คือแรงกระทำ มันมีทิศทางและขนาดเท่ากันงั้นเราก็มาแตกแรงออกดูนะครับ ทิศทางแรกนะครับให้เป็นทิศทาง x เราก็บอก ถ้าให้แรงไปในด้านนี้เป็นบวก นะครับก็คือทิศทางตามแรง x บวกเราได้ว่า summation fx มีค่าเท่ากับ0ซึ่ง summation fx มีค่าเท่ากับ0ถามว่ามีแรงอะไรบ้างกระทำในทิศ x นะครับแรงที่1ก็คือแรงเนื่องจาก px อีกแรงหนึ่งถ้าไล่ดูตัวนี้อยู่ในทิศ z ตัวนี้อยู่ในทิศ z ก็จะมี pn ที่สามารถแตกแรงออกได้2แนวแนวที่1คือแนวนี้นะครับแนวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น pn sin theta ตัวนี้ก็จะเป็น pn cosine theta นะครับนักศึกษาไม่ต้องมาเขียนอัดกันลงไปในนี้อย่างที่ผมเขียนหรอกนะครับนักศึกษาก็พยายามเขียน ไล่ลงไปข้างล่างเนื่องจากมีพื้นที่แต่ของผมมันมีพื้นที่ไม่เยอะนะครับผมก็เลยมาเขียนอัดๆกันนักศึกษาสามารถเขียนได้ใหม่ในที่ใหม่ได้นะครับนักศึกษาโอเค เราก็บอกว่าแรงแรกเป็นแรงเนื่องจาก px ซึ่งมีทิศทางไปในทิศ x บวกพอดีมันก็จะเป็นบวก จากความสัมพันธ์ที่ว่านะครับจากความสัมพันธ์ที่ว่า pressure นี่มีค่าเท่ากับ แรงส่วนด้วย area เพราะฉะนั้นแรงจริงๆนะมันมีค่าเท่ากับ pressure คูณด้วย area ในที่นี้เรากำลังคิดกันเรื่อง pressure เราไม่ได้คิดเรื่องความดันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เอามาเป็นแรงนะครับแรงเนื่องจาก pressure px ก็จะมีค่าเท่ากับ px คูณด้วย area area เนื่องจาก px อยู่ตรงไหน area ที่ px กระทำนะครับ area ที่ px กระทำ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงหน้านี้ครับ ดูตามภาพไปเลยนะครับ px นี่กระทำบนหน้านี้กระทำบนหน้าที่ผมแรงเงานะครับ คือ px กระทำเข้าตรงนี้กระทำกระจายตัวโดยสม่ำเสมอมันก็จะกระทำบนหน้านี้ ดังนั้นพื้นที่ที่ px กระทำก็คือ b คูณกับ delta z นะครับเราก็เลยได้ว่านะครับแรงเนื่องจาก px ก็จะมีค่าเท่ากับ px คูณพื้นที่หน้าตัดก็คือ b คูณกันกับ delta z นะครับ อีกแรงหนึ่งก็จะเป็นแรงเนื่องจาก pn sin theta แต่กระทำ pn sin theta กระทำในทิศ สวนทางกันกับ x ลบคือชี้ไปในสวนทางกับ x เป็นบวกชี้ไปในทิศนี้เพราะฉะนั้นขนาดมันก็จะเป็นลบนะครับลบ เป็นลบด้วย pn sin theta พื้นที่หน้าตัดที่กระทำก็จะเป็น delta s คูณกันกับ b ทั้งหมดนี้ก็จะเท่ากับ0นะครับในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราบอกว่าให้ชี้ขึ้นเป็นบวก summation fz ก็จะมีค่าเท่ากับ0นะครับ summation fz ก็คือแรงในทิศ z มีค่าเท่ากับ0มันถึงหยุดนิ่งได้นะครับแล้วเราก็บอกให้ชี้ขึ้นเป็นบวกเราก็มาดูว่ามีแรงอะไรบ้างชี้ขึ้นแรงหนึ่งแหละคือ pz แล้วเราก็จะมี pz นะครับ pz แรงเนื่องจาก PZ แรงเนื่องจาก PZ นะครับกระทำบนหน้าไหนถ้าดูตามรูปนี้นะครับก็คือกระทำบนหน้านี้ กระทำบนหน้านี้ก็แสดงว่ากระทำบนผิวนี้ครับ กระทำบนผิวนี้ ผมแรงเงาไม่ค่อยสวยต้องขอโทษด้วยกระทำบนหน้านี้นะครับกระทำบนหน้านี้กัน เพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดดังกล่าวก็จะมีค่าเท่ากับ b คูณกับเดลต้า x เราก็เลยได้เป็น pz นะครับ pz คูณกันกับ b และเดลต้า x เดลต้า x นะครับเดลต้า x มีไหนอีกมีกันหนึ่งก็คือน้ำหนักครับน้ำหนักชี้ลงเพราะนั้นก็จะเป็นลบด้วยเศษ1ส่วน2โล g b เดลต้า x แล้วก็เดลต้า z นะครับมีอะไรอีกมีลบ pn cosine theta เดลต้า s คูณกันกับ b เท่ากันกับ0นะครับ ตัวน้ำหนักนี้เป็นแรงอยู่แล้วก็เลยยกมาใช้ได้เลยแต่ตัว pn cosine theta ยังไม่เป็นแรงเป็นแค่ pressure ต้องเอาคูณด้วยพื้นที่ด้วยก็คือ delta s คูณกับ b นี่เป็น2สมการที่เราจะต้องพยายามแก้ นะครับในที่นี้นี่จากภาพนะครับจากภาพเราจะเห็นว่าจากภาพนะครับ จากภาพ เราจะเห็นว่าในรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับในรูปสามเหลี่ยมที่ ตรงนี้เป็น delta S ตรงนี้เป็น delta Z ตรงนี้เป็น delta X และตรงนี้เป็นมุมเซตา เราจะได้ว่า sin เซตานะครับต้องมีค่าเท่ากับ delta Z หารด้วย delta S นะครับและเราจะได้ว่า cosine เซตานะครับต้องมีค่าเท่ากับ delta X หารด้วย delta S นะครับเราทำทำไมเหตุผลที่เราทำก็คือเรากำลังจะหา sin เซตา มาแทนลงไปในนี้ มาแทนลงไปในนี้ และกำลังจะหา cosine เซตามาแทนลงในนี้เราเห็นว่าเทอมนี้นะครับมี sin เซตาคูณอยู่กับ delta S มี cosine เซตาคูณอยู่กับ delta S แล้วเราก็เห็นตรงนี้มี delta S อยู่ข้างล่างเราจึงอาจจะเขียนต่อไปได้เลยนะครับว่าจากสมการทั้งหมดเราก็เลยได้ว่า delta Z จะมีค่าเท่ากับ delta S นะครับคูณกันกับ sin เซตา และ delta x มีค่าเท่ากับ delta S คูณกันกับ cosine เซตา ซึ่งจากความสัมพันธ์นี้นะครับเราจึงได้ว่า นะครับ เทอมนี้นะครับ sin เซตา คูณกับ delta S ก็จะมีค่าเท่ากับ delta Z ในขณะเดียวกันเราก็จะได้ว่า cosine theta delta s มีค่าเท่ากับ delta x ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเห็นว่า เทอมนี้ เรามี b ตัวนี้เราก็มี b เทอมนี้เรามี delta z เทอมนี้เราก็มี delta z เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะครับ เราจึงสรุปได้ว่าสิ่งที่เราได้จากสมการนี้ก็คือ px ลบด้วย pn เท่ากับ 0 หรือ px เท่ากับ pn นั่นเอง นะครับ ก็แสดงว่าในแนวนอนนะครับ มันไม่ขึ้นกับทิศทาง ถึงไอ้นี่จะกระทำเอียงมุมเซตาแต่มันเท่ากับ px ครับ ในแนวนอนนะครับ ในแนวนอนร่วมกันแม้มันจะเอียงนู่นเอียงนี่นะครับ แต่มันเท่ากัน ส่วนมาตัวล่างนะครับ เราได้ว่าเทอมนี้นี่ มี b เทอมนี้ก็มี b เทอมนี้ก็มี b เทอมนี้มีเดลต้า x เทอมนี้ก็มีเดลต้า x และเทอมนี้ก็มีเดลต้า x เราก็เลยได้ว่า pz ลบด้วยเศษ1ส่วน2 rho g เดลต้า z ลบด้วย pn มีค่าเท่ากับ0นะครับ หรืออาจกล่าวได้ว่านะครับ pz นี่อยู่ในทิศดิ่ง pn อยู่ในทิศเฉียงอย่างนี้นะครับ ตอนแนวนอนนี่นะครับ ตอนแนวนอนเราพบว่า px เท่ากับ pn px ฝั่งนี้เท่ากับ pn แสดงว่าแนวนอนนี่ไม่มีปัญหา แต่แนวดิ่งนี่แนวดิ่งนะครับ มันไม่ได้เท่ากัน pz กันกับ pn ไม่ได้เท่ากัน มันเกิดขึ้นเนื่องจากเทอมที่มาเนื่องจากน้ำหนัก ของ fluid ที่กดลงมาด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ อาจจะบอกได้ว่า pz จากสมการนี้นะครับ อาจจะสรุปได้ว่า pz นั้นก็จะย้ายข้างไปก็จะมีค่าเท่ากับ pn บวกด้วยเศษ1ส่วน2 rho g delta z นะครับ ก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากตัวน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องในที่นี้ โอเค แต่ถ้าหากเราบอกว่าให้เดลต้า z เข้าสู่0นะครับ เราบอกว่าให้เดลต้า z เข้าสู่0คำว่าให้เดลต้า z เข้าสู่0แปลว่าอะไร ก็แปลว่าให้ชิ้น fluid นี้เล็กมากๆ เล็กลงเล็กลงเล็กลงหดลงไปเรื่อยๆ จนจะหายไป เราจะได้ทันทีว่า pz เท่ากับ pn ถ้า pz เท่ากับ pn เนื่องจาก px ก็เท่ากับ pn ด้วย เราก็เลยได้ข้อสรุปออกมานะครับว่า px เท่ากับ pn เท่ากับ pz แปลว่าอะไรครับถ้าในภาพนี้ มันหดลงกลายเป็นจุดเล็กๆแล้ว px เท่ากับ pz เท่ากับ pn นะครับก็แปลว่าสำหรับ fluid ที่หยุดนิ่ง เมื่อพิจารณาที่จุดใดๆทำไมถึงพูดคำว่าจุด เพราะว่าตอนนี้นี่เดลต้า z เข้าสู่ศูนย์ก็แสดงว่ามันเหมือนมันเป็นจุดนะครับถ้าดูในรูปนี้ก็คือจากที่เราคิดชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งมันกลายเป็นว่าตอนนี้นี่เรามามองจุดจุดหนึ่งแทนละ นะครับมามองที่จุดจุดหนึ่งแทน ในจุดนี้ ถามว่าจุดนี้เป็นยังไงจุดนี้เราจะได้ว่ามันก็จะมีแรงกดลงมาจากหลากหลายทิศนะครับมีแรงกดลงมาจากหลากหลายทิศ แต่ไม่ว่าจะมาจากทิศไหนก็ตาม ทุก P เท่ากันหมดครับ ทุก P เท่ากันหมดนะครับโดยที่เรายืนยันมาจากเรื่องนี้นะครับว่าที่แรกเราคิดเป็นก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหลังจากนั้นเราลองทำให้มันหดเข้ามาดูซิพอเราทำให้หดลงมาปรากฏว่าเราได้ว่า px เท่ากับ pn เท่ากับ pz เราจึงสามารถนำมาสู่ข้อสรุปได้ว่าเมื่อ fluid หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับเมื่อ fluid หยุดนิ่งอยู่กับที่ pressure ที่จุดใดๆมีค่าเท่ากันทุกทิศทาง นะครับสภาพนี้คือสภาพ ที่เป็นข้อสรุปที่ได้ในตอนนี้นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ